ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Google Colab ค่ะ เราได้ทำความรู้จักกับ Google Colab กันไปบ้างแล้วนะคะในหนังสือ คราวนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างสื่อจาก Google Colab ด้วยกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยค่ะที่เพื่อนๆจะใช้งาน Google Colab ได้ เพื่อนๆต้องแน่ใจก่อนนะคะว่า เพื่อนๆเปิด Colab บน Chrome Browser และได้ทำการล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ของเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆลองสังเกตจากรูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ คือหน้าตาของ Google Colab เลย ต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่า Colab มีเซลล์สำคัญอยู่ สอง รูปแบบค่ะ คือ Code Cell กับ Text Cell ซึ่ง สอง ฟังก์ชันนี้นะคะ เป็น สอง ฟังก์ชันการทำงานหลักๆ สำหรับการสร้างสื่อการสอน เรามาพูดถึง Code Cell กันก่อนดีกว่า ตามชื่อเลยค่ะ เขาจะเกี่ยวข้องกับโค้ดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนโค้ดที่ใช้เขียนนะคะ คือโค้ดภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่าง Python ค่ะ ส่วน Text Cell เขาก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการข้อความในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ค่ะ ก่อนเริ่ม เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างสื่อการสอนที่ได้มีการใช้งานกันจริงๆ ภายในคลาสเรียนกันก่อนนะคะ นี่คือตัวอย่างสื่อการสอนที่ได้มีการนำมาใช้กันภายในคลาสเรียนค่ะ สื่อนี้นะคะ เป็นสื่อการสอนของคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิทยาการคอมพิวเตอร์ มอเกษตรค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนลองสังเกตนะคะว่า เขามีหัวข้อใหญ่ แล้วก็มีเนื้อหารอง ซึ่งสองส่วนนี้นะคะ เกิดจากการทำงานของกล่องข้อความหรือ Text Cell ค่ะ สำหรับอีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะ เกิดจากการทำงานของ Code Cell หรือเซลล์โค้ดค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำการใช้เครื่องมือสำหรับการสร้างสื่อการสอนกัน เวลาที่เราจะสร้างสื่อเพื่อนำไปใช้เนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการกับตัวข้อความหรือโค้ดนั้นอย่างไร มี shortcut อะไรที่เราควรใช้บ้าง การแก้ไขหรือลบข้อความอย่างไร การบันทึกไฟล์อย่างไร พร้อมกันนะคะ ค่ะ เซลล์นี้นะคะที่เราไม่ต้องการ เราสามารถ delete ทิ้งได้เลย โดยกดปุ่มรูปถังขยะตรงนี้ค่ะ เราต้องการที่จะเพิ่มข้อความนะคะ เป็นส่วนหัว เราก็สามารถเพิ่มโดยคลิกที่เซลล์ข้อความหรือ text cell ตรงนี้ค่ะ สมมตินะคะว่าเราจะกำหนดหัวข้อให้เอกสารของเราว่า input process output เป็นหัวข้อใหญ่สุด ค่ะสำคัญเลยนะคะ ก่อนที่จะให้เขานะคะ รันการทำงานให้เรา เพื่อนๆต้องคลิกที่ปุ่มเชื่อมต่อตรงนี้ก่อนค่ะ ให้เขาขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกต้องสีเขียวนะคะ เมื่อเขาขึ้นเครื่องหมายถูกต้องสีเขียวแล้ว แปลว่าทรัพยากรของ Google Colab พร้อมรันการทำงานให้เราค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตที่ปุ่มการทำงานของ Text Cell ข้อความตรงนี้ เห็นไหมคะที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนกล่องสี่เหลี่ยม ใน Google Colab นะคะ ฟังก์ชันการทำงานของปุ่มนี้เนี่ย ถูกเรียกว่า Markdown ค่ะ Markdown คืออะไร Markdown นะคะ คือภาษาเฉพาะในการจัดตำแหน่งให้กับ Document หรือเอกสารให้เราค่ะ ซึ่งเขาจะสามารถจัดการตำแหน่งแล้วก็โชว์ผลลัพธ์ให้เรานะคะในอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยสังเกตว่าเมื่อเราปรับหรือแก้ไขแล้วเนี่ยเขาจะแสดงผลอย่างไร ถ้าเราต้องการปรับขนาดของข้อความใน Text Cell ให้เพื่อนๆ คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มแรก หรือเราอยากให้เขามีขนาดเล็กลง ให้คลิกปุ่มเดิมซ้ำเพื่อเพิ่ม C Sharp เข้าไป แล้วสังเกตตารางด้านขวาค่ะ ถ้าไม่ใส่ก็จะกลายเป็นข้อความในรูปแบบปกติค่ะ ในที่นี้นะคะ เราต้องการให้เขาเป็นหัวข้อใหญ่สุด เราจึงกำหนดให้เขาใส่ C Sharp ตัวเดียวพอ จากนั้นนะคะ ให้ลองกด Shift ตามด้วย Enter เพื่อให้ข้อความของเรานะคะ แสดงผลการทำงาน ซึ่ง Shift Enter นะคะ สามารถใช้ได้กับทั้ง Close Cell และ Text Cell ค่ะ ถ้าเราจะต้องการอธิบายว่า Input Process และ Output หรือหัวข้อที่เราสร้างขึ้นมาคืออะไร แสดงว่าเซลล์ที่เราต้องใช้ลำดับถัดไปเนี่ย คือ Text Cell หรือเซลล์ข้อความถูกต้องไหมคะ ดังนั้น Close Cell ตรงนี้เราจะยังไม่ใช้ ให้คลิกเพื่อเพิ่มปุ่มเซลล์ข้อความขึ้นมาค่ะ ถัดมานะคะ ถ้าเราต้องการให้กล่องเซลล์ที่สร้างเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่ง โดยที่เราไม่ต้องลบเซลล์เดิม เราสามารถทำได้โดยการกดลูกศรขึ้นลงตรงนี้ค่ะ เพื่อขยับให้เขาขึ้นและลงได้ตามที่เราต้องการ ค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบนพื้นที่เอกสารเขาแสดง shortcut ที่สำคัญให้เรานะคะ คือการดับเบิลคลิกหรือกด Enter เพื่อแก้ไขข้อความ เราสามารถคลิกเมาส์แล้ว Enter เพื่อแก้ไขได้เลย หรือสามารถคลิกเมาส์ที่กล่องสองครั้งเพื่อการแก้ไขค่ะ ใช้ได้กับ Close Cell และ Text Cell ค่ะ สมมุติเราอยากอธิบายการทำงานคร่าวๆว่า สาม หัวข้อนี้มันคืออะไร สาม หัวข้อนี้นะคะ เป็นการแบ่งการทำงานออกเป็น สาม ส่วนค่ะ สังเกตว่าข้อความที่พิมพ์ด้านซ้ายจะแสดงผลด้านขวาด้วย ส่วนการแสดงผลจริงๆ จะอยู่ทางด้านขวา ปุ่มการทำงานปุ่มนี้นะคะ มีไว้สำหรับการสร้าง list หัวข้อแบบตัวเลขค่ะ ในที่นี้เราจะใช้เพียง สาม list นะคะ ดังนั้นให้ลบหรือแก้ไขส่วนเกินออกไปก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลย ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง Input คืออะไร เราก็อธิบายได้เลยค่ะ สอง Process คือ สาม Output คือ จากนั้นนะคะ ปรับหรือแก้ไขตำแหน่งของข้อความ ขนาดของข้อความ รูปแบบของข้อความได้ตามต้องการค่ะ ให้เป็นตัวหนา หรือตัวเอียงแบบนี้ก็ได้ค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของข้อความที่จะแสดงผลทางด้านขวานะคะ ส่วนปุ่มการทำงานตรงนี้จะเป็นการเน้นข้อความค่ะ ในที่นี้เราไม่ใช้ก็ปรับแก้และลบช่องว่างของบรรทัดต่างๆที่ไม่ต้องการออก จากนั้นกด Shift Enter ได้เลยค่ะ แล้ว Google Colab สามารถใส่รูป ใส่ลิงก์ได้ไหม คำตอบคือ ใส่ได้ค่ะ สมมุติว่าเราอยากแทรกลิงก์ในงานเอกสารของเรานะคะ ให้คลิกที่ปุ่มการทำงานของ Text Cell อันที่ ห้า ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ Copy ลิงก์ที่เราต้องการ แล้วนำมาวาง หรือ Control V แบบนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถแก้ไขเพื่อให้เขาลิงก์การทำงานกับข้อความได้นะคะ เช่น แนะนำ Google Colab ค่ะ เท่านี้เราก็สามารถลิงก์การทำงานกับข้อความได้เรียบร้อยค่ะ ลองคลิกเพื่อดูได้เลยค่ะ อย่างลิงก์วิดีโอที่เราแทรกไปเมื่อสักครู่นี้ ก็จะปรากฏขึ้นมาตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อมานะคะ การแทรกรูปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยคลิกที่ปุ่มรูปภาพบน Text Cell ค่ะ แล้วเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ตามที่เราต้องการ จากนั้นนะคะ กด Shift Enter รูปภาพก็จะปรากฏขึ้นให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ การใช้ Google Colab จึงสามารถลิงก์ได้ แล้วยังสามารถแทรกรูปได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากฟังก์ชันการทำงานเหล่านี้นะคะ เรายังสามารถ Copy เซลล์ระหว่างสมุดบันทึกที่เราสร้างไว้ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกสมุดบันทึกที่เราต้องการคัดลอกเซลล์ค่ะ คลิกขวานะคะ คัดลอกเซลล์ จากนั้นกลับมายังเอกสารที่เรากำลังสร้าง กด คอนโทรล วี ค่ะ เพื่อวางเซลล์แบบนี้ได้เลย เซลล์จากอีกเอกสารหนึ่ง ก็จะมาปรากฏยังอีกเอกสารที่เราต้องการเรียบร้อยค่ะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตเครื่องหมายสีเขียวตรงนี้ก่อนนะคะว่า ปรากฏขึ้นหรือยัง ถ้าปรากฏขึ้นแล้ว เราก็สามารถกดรันการทำงานของโค้ดบนเซลล์ได้ทันทีค่ะ หรือกด Shift Enter ก็ได้นะคะ การแก้ไขชื่อไฟล์เอกสารของเราสามารถทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เลื่อนขึ้นมาข้างบนสุดเลยค่ะ มุมบนด้านซ้าย คลิกแก้ไขชื่อไฟล์แบบนี้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะตั้งเป็น My Colab Notebook แบบนี้นะคะ แล้วไฟล์ที่เราสร้างจะไปอยู่ที่ไหน ส่วนการทำงานตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ คลิกที่ไฟล์แล้วกดคำว่าบันทึกค่ะ Google Colab จะขึ้นว่าบันทึกเสร็จแล้ว ไฟล์นี้นะคะ จะถูกจัดเก็บไว้บน Google Drive ของเราค่ะ Google Drive นะคะ เป็นพื้นที่ให้เราจัดเก็บข้อมูลได้ฟรีบนคลาวด์ค่ะ เพียงมีอินเทอร์เน็ต เพื่อนๆก็สามารถเปิดเอกสารดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ส่วนไฟล์ที่เราบันทึกกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะปรากฏให้เราเห็นบน Drive ของเราได้ตรงนี้เลยค่ะ เราสามารถคลิกที่ไฟล์เพื่อนำมาปรับ แก้ไข และบันทึกได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางหรือประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ที่สนใจใน Google Colab ได้เรียนรู้วิธีการต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการสร้างสื่อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณค่ะ